มื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อที่ลูกสาวสวยกลับ,บมาที่ประเทไทยมาฮอดเหล่ามือเล็กปุ๊บเพิ่นกระเข้าขัวเห็ดอาหารให้พ่อเมอ่กินเลยแต่บวว่ฮูว่ลุดซาที่อ,อมาแบบได้พอเบิงติการทอดไข่กับโบคือไพล่ล้วเนาะเป็นมื้อที่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาแลาา้ะก็รู้สึกว่ามีความสุขมีความสุขขนาดคนเป็นมื้อที่แบบอืมดีฮะนะ ีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองข้อมีหนาซะรวมพะบางด้วยทุกคนวันนี้น้องตุ๊กตาเข้าขัวทุกคนนี่มาว่ามาบานมือแรกก็คือจิโซฟี่มือให้ย่ะแม่คุณกินก็คือใครด่าเขาใครด่าเอาอย่าพูวนัานๆแม่เราดีใจขนาดปื้มปลิมแห่กันาะวันน้องตุ๊กขั้นมาบานเข้าขัวเฮ็ดห้ามที เท็ดไข่ดาวทุกคนเลยแต่ว่ายู่ห่ออะเท็ดกินอยู่แต่ว่าพวกเขาได้ไข่ดาวแต่เขาเท็ดแบบกินง่ายๆเ่ากินเองตะกร้าเล็วไปนะพวกเขาเลยไข่เที่ยวอะไรแบบนี้ไข่ดาวได้ง่ายสุดเลยวันนะแบบเราต้องใส่ยังเลยทับใส่มอเรียบร้อยมาไข่ดาวมาไข่เกี๊ยวเชื่อว่าบักคั่วไข่ที่แบบโบเซนน้ำมันหมูน่ะเขาใส่น้ำครัวครัท็อ่ะเออคล้ายๆอมเหล็กสีแบบโค้กมันๆเลยว่ะแมนเออแล้วเขาก็แบบแบบมันโบมันนะคะมันกะดีต่อสุขภาพท้อง ส่วนส่วนส่วนไร่อันแบบว่าอันเออสี่ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทใส่แตงแบบว่าส่วนไร่อันอาหารหลัก็คี่น้องตุงมากินคือยังตัดแตงไปเหี่ยนแมงไปเหีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหลักๆเลยเป็นบ่อหนี่ก๋วยเตี๋ยวหลักๆคือก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าหลักจากที่แบบตัวส่วนนี้คืออาหาร้อยคือกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพิ่มสิ่สิบบาทแม่ทุกคนก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยน่าแซ่บแซกกว่าคน มือแบบบางทีเอฟซคนซื้อแบบเป็นสจำเล็กมาให้นะโคตรแโคตรดีใจเลยทุกคนคือเด็กบุกโมสิบิฮาซูวิซไซแล้วแบบพอแบบเอซซื้อมาให้แบบเป็นพวกจำเไทัยอะนะรู้สึกดีใจดีใจเพราะว่าสิ่งที่เมามักแบบสบายกเนาหเอสบายะากินในห้องโดิบนตองน้สู้แต่คิดอยู่ว่าซิบิฮาซูวิซไซอบางทีหกับบ้านเนาะบางทีหวกับบุูงย่างเลยทุกคนเอ้ยบเบน่าแกงบะเบนเห็ดตั้งบุกู แท้จริงมันกรบุงหูอิลี่ทุกคนเนาะแม่มนข่าวแ่าว่าลทยอะบุงคนีกะบุงคนท่ามันมันบระบุงปทุยางดอวทุกคนเลยแม่นเนอะต้องค่อยเหียวหูไปเกเ็นหน้าต่ายคแบบน่าจะหูเรื่องมายยางแต่บางเรื่องกระบเลยคดปดแปดฟองละไทยเอิ้นปดฟองลัเอินปดหนุย ฮอตไ่ดาวแล้วก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้กินดิบเพราะว่ากินดิบแล้วมันอดีตอยากให้เอาแบบสุดแล้วก็มีอันนี้ทุกคนสุดท้ายแล้วเด้อสุดท้ายเลยค่ะสุดอันนี้ก็คือจะเห็ดอ่าอีกอย่างก็อันผัดกะเพราหมูแม่แล้วก็คือครอบครัวคุณเตะนะแม่เพราะทุกคนที่มากินอาหารไทยแหงแบบมากพวกผัดเผ็ดพวกเแม่แม่มากพี่น้ามากย่างที่สุดเลยก็คืออ่า แกงขะแนงแกงขะแนงเอออีเลงแกงข่าแนงเออจะมาขีแนงบอสเศบมีมีมะเขือแนงมีมะมีมะเขือมักมักอันมักแขงใส่มะเขือมักแขงแปลว่ามันมันเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นพัวกะทิขนาดผู้ดีเลยตะหมันนีผัดกับเผาตออ้ยมักขนาดเลยคือไฟฟืนเขาจะใส่เป็นฟืนอันนี้ด้วยทุกคนเพราะว่าคือแม่วมาซีมีขวัญแต่ว่ามันจะมันจะ แบบเห็ดอาหารแซ่บแล้วก็รู้สึกว่ามันจะทานใจเน่แต่ว่ามันทำมันมันอาจจะบปสะดวกสบายเรื่องของการที่ว่าเอาใส่้กรอมันจะสบายอีกแบบหมอเนาะแต่ว่าน well ี่เขากะหาฟืนจากธรรมชาติเขาบอต้องเสียเงินอย่างเลยนะว่าอย่างไรเขาแค่แบบเอาเงินแหงไปเอาแก๊สเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงเลยเพราะว่าฟืนเห่ามันก็ไม่ได้เอางานเพราะว่าอาเห่าแม่นแม่นเพราะว่าเห่าดังไฟส่วนใหญ่นี่มันมันก็คือลูกดีีขนาดลูกดีเป็นอนันตดี เ้ยเ,เอ,เอดี๋ยวนี้เรา,าเอา,าเอานักตะกรันลงยเนาะน้ำมัน,ำมน,นีีพอบป่ะหรือวันไล,ล่ขวดวะพอแล้วโอเคมันนาอยเพไล่ขวดดีแล้วลูกสาวให้ไข่เจียวให้พอ,อยแม่กิเอ้ยไข่เจียวไข่ไาวไข่ดาวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตกเบ็ดลง,ง <c oughs> ท่เทานี่เป็นม่นาต้อเคลื่อนยมายแล้ว ถ่ายเกินเราซื้อเสื้อใหม่มาให้ปุ๊บนุ่งปั๊บเลยคนนะัส้ม็นไอายนอนกันเอาแว่ไาไอา้อไนองเดียวตันเลื่อนซองอันนี้ผัดกะเพรานี่มะเข็ดลง,นงนแน่เอาลงเค็ต้งน้ำวะแน่นซอยมะเข็ดใส่น้ำนี้ชัวตุ๊บตุ๊บตา๊บบต เอาตุ you know oh, okay. Donc, s s <S ๊กส right. like oh. mm ีป hmm. ีง uh ูอย uh ู่บ่เอาเออปีงู่ีราโหนึงเอานอ้้าวนียม่นานี่่หั่ห้อมเลยอ่าน่ิคะามันียห้อมหลอ๊ะเเปลี่ยนกันยับไปไปยับมาประมาณหนึ่งสองสามโอเคจัามาดิเออเดี๋ยวละเอาเลย ชัวอ่ะมันคือบลูกล่ะอันนี้มันไม่แล้วลูกเลยมันไม่ลูกแยกกินอันนั้นเนาะถัดไฟแดงคับแม่ลูกเรม่หนาบ่ารับเจ้าขอกับบอาบกันเกับบวอาบคือกันนะตอนนี้วาทคนคนบ้ากับ้าวเราจะมักไฮเกอสบายดีแน่ สบายดีเนี่ยเออสบายดีโอ้ยมันคือเฮด์รอดแทบแบบวันนี้น่าคือแต่งตัวรอดเลยคุณป้าทำไมเอาทะเลาะกันร้องไห้ปะร้องไห้ปะรองเทเลอะวะนี่ทุกคนก็คือต้องง่ายเครื่องขวบไปถึงอีเนื้อจะว่าฝนตกเพราะว่ายังยามพันในมุงล่างขาเราเราปกติจะฟห้นเงี้ยลงมาโยงอะลงมาโยงก็เลยว่าแม่บอกสุกไปเลยได้บอกว่าเงินบัพ่อกันเลยว่าด้พอเวลาฝนตกนี่คือตัวนี้ยกง่ายเครื่องขึ้นไปถึงนี้ปุ๊บเลย เพราะว่าช่นนี้ก็คือเริ่มเริ่มฟุ่มตัวมาหรอแม่แม่ทุกคนเอุ้ตส่าห์เบิ่งไปก่อนแม่ทุกคนอุตเปิ้กล้วยนี่นะค่อยเฮ็ดค่อยไปุคนเพราะว่าอะไรดินสุดละที่แรกนะบอกเพาะว่าเพาะเอ้ยขนาดเล็กนนอแบบเพิ่มัเงี้ยงงามไปเลยแบบพอบอกว่าอุ้ยย่านแปะว่าพอบอกว่าเดี๋ยวพาแบบย่านลูกพาเมู่อพายังมาไงมันสิดอ่ะ อายมวยอ้คู่ะนันก็เลยแบบเหลังย่อ่บันนี้น่ะน้ำบอลเลจะเชื่อวันนี้เงินบ่โอโฮ้ยปุ่งบอกวมีน่ะปุ่งเกาะเครื่องปุ่งยู่เทิงสิเอาปลาให้ก็ได้อลานอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำให้กันอะไลแบน้ำตาลทั้งสปีว่าน้ำตาลเบิดใช่นทองทองพช่ไหมไล่ดี๋มาจัดกายเป็นทำบ้าน แม่ดิแม่เป็นบาวาัวรนอันนั้นเคยนึ่งเอาให้มีน้ำไอ้ตาลมากินแบบมีน้ำม,มาก,ก็บผักกะเพรานี่มาก,กินแบบมีน้ำได้แซ่บแห้งได้มันก็เป็นซมติดมันมันอันนั้นมันงาบมันเป็นย่งแห้งเมันโปแซียมมันแห้งัมโปแซียมเลยเด้อเออใช่ปะให้กันได้วสิมื้อเอา ต้อมาสะผากลับมาตั้งแตันนั้นไปังได้จางบบจางโหนัวเนาะหนัวยแต่ว่าเขาคิ่าเพิ่มเติมคือซอสหอยกวิเชีนกันเลยซอสหอยแต่ซอสหอยแย่จะใส่เป็นหนัวไลฮะเออะไนอไปไป นี่ยทุกคนชีวิตของการอยู่บ้านเงินซุกแล้วอ๋อจุดจุดงงงมาที่หับ้างขอได้หงปุ๊บเสอซ้่ามาบ้าอบมาบ้าอึบไอเป็นอย่างางไก่ก้นไทยเราตุไปแล้ว แทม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 ลูกสาวหงุดหนึงให้มึงอื้อให้แม่กินเอิดมันนี่แม่จะกินข้าวเสพใช่ปะมือ้มอนหน่อยอื้อหน่อยไม่ละอืออ๋อปงอ๋อปงเลยอ้าวใครดาวตัวเ,เองอหเห็ดเององเต่งฉันอยากเห็ดแบบซุกแน่บอกซุกแน่ทุกคนเพราะว่าฮะเอาวะอ้าวขอโทษเด้อตั้งราคา้ววะ ไปเดี๋ยวสิอ,อ๋อนี่ไปหันนี่ตั้งขาเข้ากินเข้าแมงกันเนอเนอ

น่องอระพี่กำลันตุนดีวะอืมตุ่เห็นแบบนี้เาเนี่ยแก็บึ่ีว่าอะไก็ไม่ช่วยได้เงินกันชีสจะขัดเินไม่ไร่พี่ก็ซื้อขายดีๆที่ได้รากคนที่น้ำมันตันเนื

เปินเนาเวิดเตาครับเปิดแหงแล้วครับพอซื้อลูกเศร้างานแล้วพอจะติดกินคือคือคุปซื้อไอ้เลไปสออีหยิบันทีเลเร่ม้วยเริ่ไอ้คือหมูเนื้อหยจดยำนื้อ ก็คือกินข้าวลืมซีอิมละเพราะว่าอาห้าก็กินข้าวตอนตักโมงมินากับมังตุกกินข้าวตอน่องโมงเนาะเพราะว่ามาฮอดปุ๊บก็คือฟาวกินข้าวปั๊บเลยเพราะว่าบบทันได้กินข้าวช่วยนะแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มกินข้าวอิ่มกันเมดละกุกิกกำมารีทางล่างค่ะเนาะเอินกินข้าวก็บปกินเพม่อนว่ากินแล้วซันก็เลยกินกันแต่คอพวนี่พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเมื่อนี้คน คลิปนี้มินะ่าก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่ทีมาคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาให้คลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย